เอาว่าไงครับนครศรีธรรมราช นานแล้วนะที่เราไม่เจอกันอ่ะบายดีไหม นี่ยังแหลงใต้ไม่ค่อยได้แค่อยากจะบอกว่าคิดถึงอย่างแรงเลยนี่
ยามที่เราชูเป็นไทยสัญลักษณ์เรื่องการชี้นำให้โลกได้รู้ประจักษ์ปฏิรูปทุกระแบบตั้งแต่ปักเรียนวัดถึงวัดของเราประชาชนจะชนะ ผู้คนและการเดินทาง ประชาชนยังคงเดินหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง เส้นทางของการ
เอาว่าไงครับนครศรีธรรมราช นานแล้วนะที่เราไม่เจอกันอ่ะบายดีไหม นี่ยังแหลงใต้ไม่ค่อยได้แค่อยากจะบอกว่าคิดถึงอย่างแรงเลยนี่ วันนี้ จุดประสงค์ ที่ลงมาที่นี่ ก็ต้องการจะมาเชิญชวนประชาชนชาวนาบอน ช่วยกันสร้างประวัติศาสตร์ส่งสสเขตคนแรกให้พวกเราตั้งแต่อนาคตใหม่ก้าวไกลพรรคประชาชนเป็นสสนครคนแรกของพรรคเราชื่อดร.ณัฐได้ไม่ได้ครับพี่น้อง มาช่วยกันผนึกกำลัง ส่งสัญญาณไปให้กับรัฐบาลข้ามขั้วและความไร้ประสิทธิภาพของพวกเขาว่าที่นี่นครศรีธรรมราชเราไม่ยอม มาตอนนี้นี่อยากจะบอกพ่อแม่พี่น้อง ว่ามาด้วยความคิดถึงแล้วก็มาด้วยความห่วงใย ไอ้ผมก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกาต้องบอกว่ายิ่งไปอยู่ไกลถึงเมืองนอกเมืองนาถึงเมืองบอสตันยิ่งคิดถึงนครศรีธรรมราชมากกว่าเดิมครับพี่น้อง นักเรียนที่นู่นมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆของโลกมือขวาของพิธาที่บอสตันคนนครศรีธรรมราชตบมือดังๆให้คนรุ่นใหม่นครหน่อยแล้วไปดูเด็กจบเพิ่งจะเรียนปริญญาตรีบอกเพิ่งจบมาจากนครศรีธรรมราชมาเข้าฮาร์วาร์ด คนที่เรียนหนังสือเกี่ยวกับการเมืองการปกครองเป็นมือขวาของผมก็คนนครศรีธรรมราชบินไปที่นิวยอร์กไปเจอลูกท่านสุรินทร์พิศสุวรรณ โอ้โหคนนี้เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่นู่น ผมถึงได้รู้นะจะบอกให้วันนี้ ใครอยากจะมายังมาทันบอกเลยวันนี้อยู่ถ่ายรูปจนจบแน่นอน เขาก็บอกเอ้ยต้องไปอินโดนีเซียเดี๋ยวจะไปเจออดีตประธานาธิบดีไปเจออดีตรัฐมนตรีต่างประเทศในช่วงที่มันยุ่งๆแบบนี้ พวกนี้ทีมประชาชนนครศรีธรรมราชผมฟ้องพ่อแม่พี่น้องเลยยังไม่ได้เป็นสสแต่เป็นนักการเมืองแล้วเนี่ยเอาของกินมาล่อ บอกว่าขนมจีนตกลงจะกินขนมจีนโกดำหรือขนมจีนป้าเขียว บอกจำได้ไหมร้านติ่มซำที่เคยไปน่ะวัดติ่มซำจำได้ไหมร้านนั้นที่พี่ทิมชอบผมก็ในใจเริ่มบอกไอ้พวกนี้สสยังไม่ได้เป็นเลยเป็นนักการเมืองรู้ทันอดีตหัวหน้าเอาของกินมาล่อก่อนอันที่หนึ่งผมก็บอกล้อเหรอนครศรีธรรมราชจำได้ ยังผูกพันอยู่ในใจอยู่นครศรีธรรมราชนี่คือสามธรรมอันที่หนึ่งธรรมะอันที่สองคือธรรมชาติอันที่สองคือชีวิตธรรมดาที่น่าถวิลหาใครเบื่อกรุงเทพมหานครก็ยังรู้สึกว่าอยากจะลงมาอยู่ที่นี่เอาของกินมาล่อเสร็จยังไม่พอถามไปอ้าวแล้วเขตไหนล่ะที่เขาโดนใบแดงไปศาลฎีกาตัดสินให้มีการเลือกตั้งใหม่บอกพี่ทิมจำได้ไหมพี่ปูนที่มีน้ำพุร้อนที่พี่มันเคยมาแช่อะ